ทีมล่าความจริงวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกให้เห็นกันว่าเงินแป๊ะเจี๊ยะที่เรียกว่าเงินใต้โต๊ะกับเงินบริจาคที่เป็นเงินอุดหนุนทางการศึกษาที่ถูกต้องนั้นมีข้อแตกต่างกันยังไงหาคำตอบจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนเลยนะครับ
เรื่องแป๊ะเจี๊ยะเนี่ยมันจะ ถ้าคุณไม่แก้ไขและไม่เอาจริงเอาจังเนี่ยจำนวนเงินมันจะสูงขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีแล้วมันเป็นอาชญากรรมทางการศึกษา แล้วมันเป็นเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบทางการศึกษาเกิดขึ้นนะ มันยิ่งทำให้ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษามากยิ่งขึ้น
นี่คือเสียงเตือนจากนักวิชาการด้านการศึกษาชื่อดัง ศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์จิตระดับ ที่สะท้อนปัญหาการเรียกรับเงินใต้โต๊ะหรือแป๊ะเจี๊ยะในระบบการศึกษาไทย ที่หากปล่อยไว้จะส่งผลให้เกิดวิกฤตด้านอื่นๆที่ร้ายแรงตามมา แต่การเรียกรับเงินแป๊ะเจี๊ยะจะว่าไปแล้วก็ใกล้เคียงกับการที่โรงเรียนขอรับเงินบริจาคจากพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนหนำซ้ำระเบียบของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.เรื่องหลักการและแนวปฏิบัติในการรับนักเรียนเงื่อนไขพิเศษที่ประกาศใช้เมื่อปี 2554 ได้กลายเป็นช่องโหว่ให้โรงเรียนสามารถขอรับบริจาคจากผู้ปกครองได้เพื่อแลกกับที่นั่งในโรงเรียนแบบวิธีพิเศษ ระเบียบนี้มี 7 ข้อ หลายๆ ข้อเป็นเรื่องสมเหตุสมผล เช่นการรับบุตรของบุคคลที่เสียสละเพื่อชาติ การรับนักเรียนเงื่อนไขพิเศษตามข้อตกลงการจัดตั้งโรงเรียนจากตระกูลที่บริจาคที่ดินให้โรงเรียน เหล่านี้ก็เป็นเรื่องยอมรับได้ แต่ปัญหาอยู่ที่ระเบียบข้อ 7 ที่ระบุถึงการรับนักเรียนของผู้ทำคุณประโยชน์ให้โรงเรียนอย่างต่อเนื่อง จุดนี้เองที่อาจารย์สมพงษ์มองว่าเป็นดาบสองคมทำให้เกิดปัญหาแป๊ะเจี๊ยะตามมา
เพราะว่าถ้าคุณเอาเงินอันนี้เข้าตามระเบียบกฎเกณฑ์ แล้วเป็นเงินบริจาคมีใบเสร็จแล้วได้ผู้บริหารที่มีระบบธรรมาภิบาลโปร่งใสตรวจสอบได้เงินเนี้ยมันจะพัฒนาโรงเรียน คุณจะมีอะไรครับจ้างครูสอนภาษาอังกฤษไหม มีสระว่ายน้ำไหมมีห้องคอมพิวเตอร์ไหมมีแอร์ไหมมีอะไรสารพัดคุณเห็นโรงเรียนพวกนี้เจริญเติบโตไหมล่ะ มันมาจากไอ้เงินพวกนี้ทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าเกิด ได้ผู้บริหารโรงเรียนที่เขาไม่ชอบมาพากลถูกไหมไอ้เงินอันนี้มันก็จะไหลเข้ากระเป๋าส่วนตัวเขาคุณก็จะเห็นว่าชีวิตของผู้บริหาร บางท่านนะหรูหรามากไปต่างประเทศใช้รถแพงๆถ้าปีนี้มันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้คุณก็ต้องมานิยามใหม่ มาตีความให้มันชัดเจนไม่ให้มันดิ้นได้นะ ถูกว่าล่ะ นะครับ เมืองไทยมันเมืองศรีธนญชัยจะตายไป
จากการที่คลุกคลีในแวดวงการศึกษามานาน อาจารย์สมพงษ์ให้ข้อมูลว่า จริงๆ แล้วการบริจาคเงินหรือจ่ายแป๊ะเจี๊ยะเพื่อให้ลูกหลานได้เข้าเรียน เป็นเพียงส่วนหนึ่งของขบวนการนี้เท่านั้น และปัจจุบันวงจรของอาชญากรรมการศึกษานี้พัฒนาไปสู่ระบบนายหน้าแล้ว
คือวิธีการฝากเด็กมันในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีทั้งฝากโดยใช้อำนาจทางการเมือง คุณก็ไม่ต้องจ่ายเงิน ใช่ไหมใช้ระบบอุปถัมภ์ นะครับแต่ถ้าคุณจ่ายระบบการเงินเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายเงินในลักษณะของ การกรอกตัวเลขหรือการแจ้งความจำนงมากน้อยนะครับก็ วัดอำนาจทางการเงินกัน ว่า มีนายหน้ามาติดต่อคุณเนี้ย ตัวเลขกลางๆเนี่ยมันสมมุติว่า300,000นะคุณกล้ามากกว่า300,000ไหม ถ้าจ่ายได้ปั๊บ ลูกคุณก็ติด แต่ จะเงินจะเข้าใครเราไม่รู้ นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือหมายความว่าจ่ายก่อน หรือในกรณีที่ผ่อนก็ได้ครับเขาเรียกว่าเก็บแต้ม เด็กคนนี้จะเข้าใช่ไหมมาแจ้งความจำนงกับสมาคมครูผู้ปกครอง คุณก็เข้าร่วมกิจกรรม ค่อยๆจ่ายไปจ่ายไปจ่ายไปจนครบก็เข้าบัญชีพิจารณาได้
ทางออกของปัญหานี้นักวิชาการด้านการศึกษาชื่อดังย้ำว่าต้องใช้ยาแรงและรัฐบาลต้องเอาจริงเอาจังไม่ปากว่าตาขยิบโดยต้องให้ผู้อำนวยการโรงเรียนดังๆเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินพร้อมตั้งคณะกรรมการระดับชาติขึ้นมาติดตามตรวจสอบปัญหาแป๊ะเจี๊ยะอย่างต่อเนื่องทุกปี
พวกผอ.โรงเรียน ใหญ่ๆ20โรงเรียนหรือว่าอีก 200-300 โรงเรียนพวกนี้ ถ้าเป็นผู้บริหารระดับ โรงเรียนที่ได้รับ การยกย่องเป็นที่นิยมนะต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินนะ ว่าคุณอะ ก่อนเข้ารับ เป็นผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยคุณมีบัญชีทรัพย์สินเท่าไหร่มีเงินสดเท่าไหร่มีอะไรอะไรมีรถยนต์มีบ้านมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยคุณ ต้องกล้าเอาต้องกล้าทำ
ข้อเสนอสุดท้ายของอาจารย์สมพงษ์คือการแก้ปัญหาระยะยาวด้วยการให้โรงเรียนเป็นนิติบุคคลบริหารจัดการได้ด้วยตัวเองแต่ต้องมีบัญชีรายรับรายจ่ายที่โปร่งใสตรวจสอบได้มิฉะนั้นจะเกิดปัญหาไม่ต่างอะไรกับบัญชีเงินวัดที่กำลังกลายเป็นข่าวเช้าเรื่องเงินทอนไม่แพ้เงินแป๊ะเจี๊ยะของระบบโรงเรียนเช่นกัน นลินทร์ สิงหพุทธางกูลทีมล่าความจริงนาว26 รายงาน
ฟังดูแล้วข้อเสนอของอาจารย์สมพงษ์เนี่ยน่าสนใจนะคุณนลินเปิดบัญชีทรัพย์สินของผอ.โรงเรียนดังๆเปิดให้หมดแต่คำถามคือผู้มีอำนาจกล้าเอาด้วยไหมล่ะ
ค่ะ ก็ไม่รู้ละค่ะอย่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่เรียกว่าปากว่าตาขยิบเหมือนที่เคยทำกันมาแล้วกัน